สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ พี่โยนะครับจาก Camera Maker และแล้วนะครับ ไฟก็มาถึงมือเราสักทีนะครับ ตัวไฟตัวนี้คือ Aputure นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับที่ออกมาภายใต้ชื่อที่ว่า Amaran T two C และ T four C นะครับโดยที่เนี่ยครับตัว T two C อยู่ข้างหน้าผมนะครับส่วนตัว T four C นะครับอยู่ข้างหลังผมตัวนี้นี่เองครับในส่วนของตัวไฟ Amaran นะครับ T two C ตัวนี้เนี่ยมันคือไฟแบบ tube RGBWW งงไหมเพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเคยได้ยินคำว่า RGBW แค่นั้น แล้วไอ้ W อีกตัวหนึ่งที่มันโผล่มามันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว RGB นะครับ Red Green Blue นะครับ ซึ่ง W ตัวแรกนะครับ มันหมายถึง White นั่นเองครับ ก็คือมันสามารถใช้แสงขาวได้ ซึ่ง W อีกตัวหนึ่งมันคือ Warm White ครับเพื่อนๆ มันสามารถทำแสง Warm White ได้นะครับ มันจะเป็นขาวนวลนะครับ อมเหลืองนิดๆนะครับ เพื่อให้บรรยากาศมันดู cozy ดูแบบนวลตามากขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นสำหรับหลอดไฟที่เป็นแบบสีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมหลอดตัวนี้มันถึงเหมาะกับ filmmaker และ content creator กันดูครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆที่ทำให้ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานสำหรับตัว filmmaker แล้วก็บรรดา content creator คือน้ำหนักเพื่อนๆ อย่างตัวนี้ T two C เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมเพื่อนๆ แต่ถ้าตัว T four C นะน้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ซึ่งมันเบากว่าไฟที่เป็นแบบ tube ในท้องตลาดค่อนข้างมากเลย โดยที่ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเสียบต่อไฟบ้านได้เลยใช้งานได้เลยนะครับ แต่ข้อดีเขามีตัวนี้เพิ่มมาที่ผมบอกเพื่อนๆ มันคือ external battery ซึ่งสามารถดีไซน์เป็นด้ามจับได้ เราเพียงแค่ใส่ไปแบบนี้ครับเพื่อนๆ แบบนี้เลย เสียบแบบนี้ มันจะกลายเป็นด้ามจับแบบนี้เพื่อนๆ ซึ่งถ้าไฟทั่วไปตามท้องตลาดนะ เขาจะมาจับมันตรงนี้ มือเราจะไปบังหลอดส่วนหนึ่งเท่ากับว่าเราใช้งานจริงอ่ะแค่ด้านนี้เอง นี่อย่างนี้เลยเพื่อนๆ เห็นไหมอันนี้ผมเปิดแล้วนะ นี่เป็นดาบ lightsaber เลย โอเค แบบนี้เลยครับ ซึ่งมันสะดวกมากๆในการใช้งานนะ ที่สำคัญเลยเนี่ยผมชอบมาก เพราะว่าผมเอาขาตั้งเนี่ยมาเสียบที่ด้านหลังได้ด้วยนะครับ เปิดเป็นขาตั้งนะครับ เสียบต่อไฟวางไว้แบบนี้ เราสามารถเพิ่มนะครับ หรือว่าเปลี่ยน mood นะครับ เปลี่ยน look นะครับของตัวไฟที่เราจัดอยู่นะครับ หรือเปลี่ยนรูปแบบของวิดีโอ มันสามารถปรับไฟได้ตามวงล้อสีเลยนะครับ มาดูข้อที่ สอง กันเลยนะครับเพื่อนๆ ที่ทำให้ไฟตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ Filmmaker แล้วก็ Content Creator นะครับ ซึ่งมันปรับค่า Color Temperature ได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เคลวิน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน ซึ่งช่วงแสงในการปรับตรง Dynamic Range ตรงนี้มันกว้างมากๆนะ นอกจากนั้นเนี่ยมันสามารถปรับนะครับสีได้ตามต้องการเลยตามวงล้อสีเลยคือ เอช เอช ไอ เนี่ยตามวงล้อสีสามารถได้มากกว่าหมื่นสีเลยนะ ค่า ซี อาร์ ไอ ของตัวนี้ เก้าสิบห้า บวก ที แอล ซี ไอ เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปด บวก ซึ่งถือว่ามีความเที่ยงตรงที่สูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานไม่ว่าจะเป็นระดับมืออาชีพนะครับ หรือว่าการใช้งานของ filmmaker ทั้งหลายเนี่ยเราต้องการความเที่ยงตรงของสีค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้หมดห่วงได้เลย และที่สำคัญนะ ถ้าเป็นตัว T2c ความสว่างอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ output นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว T4c ข้างหลังผมเนี่ย output อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ ทีนี้เรามาดูความสว่างของมันกันบ้างนะครับ ว่าถ้าเราเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ มันจะให้ความสว่างกี่ลักซ์ในระยะ หนึ่ง เมตรนะครับ ทั้งคู่เลย เดี๋ยวไปทดสอบด้วยกันครับ และจากการทดสอบด้วยเครื่องวัดแสงนะครับ ถ้าเราเปิดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ระยะห่างที่ หนึ่ง เมตร เครื่องวัดแสงเนี่ยจะวัดออกมาจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด ลักซ์นะครับ ซึ่งมันได้มากกว่าที่ทาง Aputure เขาเคลมไว้อีกนะครับ ซึ่งเขาเคลมไว้อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ลักซ์เท่านั้นนะครับ ส่วนตัว T4c นะครับ ถ้าเราเปิดไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เว้นระยะไว้ที่ หนึ่ง เมตร เช่นเดียวกัน สามารถวัดแสงออกมาได้ที่ แปดร้อยสาม ลักซ์เลยนะ ซึ่งมากกว่าที่ทาง Aputure เขาเคลมไว้อีกนะครับ ซึ่งเขาเคลมไว้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ลักซ์เองนะครับ ไฟเนี่ยถ้าเราเทียบกันแล้วนะครับ อันนี้ผมสังเกตให้ดูนะ ไฟเนี่ยเวลาเราเห็นนะครับดวงไฟตั้งแต่หลอดตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ มันจะไม่เห็นเป็นเม็ดเลยนะครับ มันจะเห็นเป็นไฟที่เป็นดวงเดียวตลอด เวลาเราอยู่ในฉากแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเทียบกับไฟในท้องตลาดบางแบรนด์หรือบางยี่ห้อนะครับ มันเป็นไฟสีก็จริง แต่ว่าข้อเสียของมันคือเวลาถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันติดเห็นเป็นเม็ดนะครับ ผมลองเอามาเทียบให้ดู อันนี้คือยี่ห้ออื่นๆที่เราหาได้ทั่วไปในท้องตลาดนะครับ ซึ่งปัญหาที่มีอยู่หรือว่าสิ่งที่เราเจออยู่คือตรงนี้ครับเพื่อนๆ สังเกตไหมครับ มันให้แสงออกมาก็จริง แต่ว่าถ้าเราเอาไฟตรงนี้เข้าไปในฉากเนี่ยนะครับ หรือในซีนของวิดีโอเนี่ย มันจะเห็นเป็นไฟเม็ดดวงๆแบบนี้ครับ และข้อต่อไปนะครับ เป็นข้อสามครับเพื่อนๆ มันเป็นเรื่องของแบตเตอรี่การทำงาน เพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่าเนี่ยคือหลอดมันเป็นแบบนี้ แต่ตรงนี้ที่เป็นด้ามจับเนี่ยมันออกแบบให้เป็นแบตเตอรี่ใช้งาน outdoor ได้ ถ้าเป็นตัว T2c นะครับ ถ้าเราเปิดแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยใช้งานที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มของความเข้มแสงเลยนะ มันจะอยู่ได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว T4c ข้างหลังผมเนี่ยใช้งานต่อเนื่องได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงเพื่อนๆ สมมุติผมใช้ตัวนี้จนแบตหมด ผมหาซื้อตัวนี้ไว้เพิ่มนะครับ เป็นแบต external ของเขาเองเนี่ยแหละ เราสามารถเปลี่ยนใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆก็แค่แบบนี้ครับ ผมก็ปิดลงไปก่อน แบบนี้ ผมชักตัวไฟออกแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ปลดล็อกโดยการที่ผมกดปุ่มปลดล็อกนะครับ แล้วผมก็เอาออกแบบนี้ โอเค จากนั้นผมก็ลองเอาแบตอันอื่นมานะครับ ใส่เพิ่มเติม แบบนี้ครับเพื่อนๆ อ่ะ เปิดใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญเลยนะ มันจะมีไฟ indicator บอกเลยว่าตอนนี้แบตเนี่ยเต็มกำลังหรือเปล่า หรืออยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะได้ไฟที่เต็มๆเลยที่ หกสิบ เซนหรือว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนตามที่เราต้องการได้เลยครับ ถ้าเราต้องการระบุเวลาการทำงานของเราล่ะนะครับ อย่างสมมุติผมบอกว่าคราวนี้ผมจะทำงานอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วจะให้ตัวไฟเนี่ยมันคำนวณเองว่าจะให้ความเข้มเนี่ยใช้งานอยู่เท่าไหร่ แต่เราล็อกกำลังของเวลาเอาไว้ว่าใช้งานกี่ชั่วโมง เราสามารถทำได้เพื่อนๆ โดยมาที่ตรงนี้เลย ผมเข้ามาที่ตัวเมนูแบบนี้ครับ แล้วผมเลือกไปที่เป็น battery setting นะครับ ผมกดเข้าไปที่ตัว dial มันนะครับ ผมจะเลือกให้ไฟเนี่ยการทำงานเนี่ยเป็น สอง ชั่วโมงหรือเปล่า หรือจะเป็นแบบ สี่ ชั่วโมงนะครับ มันจะช่วยให้เราสามารถกำหนดเวลาการทำงานของเราได้เองเลยว่าเราต้องการใช้ไฟดวงนี้ที่ความยาวนานแค่ไหนนะครับ ผมว่ามันสะดวกมากๆในการใช้งาน เพราะว่าบางครั้งในหน้างานจริงเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าการทำงานของเราเนี่ยมันจะต้องกินเวลานานแค่ไหน ถือเป็นอีกข้อหนึ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับการใช้งานสำหรับ filmmaker และบรรดา content creator เลยครับ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปนะครับ เป็นข้อที่ สี่ มันมีจุดยึดเชื่อมต่อกับพวกขาไฟต่างๆ เยอะมาก ปกติแล้วถ้าเกิดเราซื้อไฟแบบ tube พวกนี้ทั่วไปท้องตลาดเนี่ยสิ่งที่เราต้องซื้อพร้อมๆกันคือตัวขาล็อก แล้วไปเสียบตาม light stand ต่างๆ แต่ว่าตัวนี้ เขาออกแบบให้มันมี สาม ช่วงเลยนะครับ ที่เป็นจุดเชื่อมต่อไฟ ซึ่งมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อแบบใส่หัวหมุนเข้าไปได้เลย ซึ่งขนาดมันจะเป็น หนึ่งทับสี่ หรือ สามทับแปด ก็ได้ และที่สำคัญนะครับ บริเวณหัวด้านนี้เนี่ยเขายังออกแบบให้เราสามารถใส่ O-ring เข้าไปได้ด้วย เราเลือกได้เลยว่าเราจะใช้แบบไหน เราก็แค่หมุนเข้าไป เนี่ยครับ อันนี้ผมหมุนเข้าไปเลยนะ ผมไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์แปลงเลยเนี่ยครับ เราก็เอาเนี้ยไปเสียบกับ C stand หรือจะเป็น Light stand ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อตัว arm จับเพิ่มนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขาเลย แล้วมาส่วนข้อสุดท้ายนะครับ คือข้อ ห้า ซึ่งผมมองว่าข้อนี้มีประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เป็น filmmaker และ content creator นะครับ มันสามารถ control ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวได้ด้วยครับแบบนี้นะครับ ด้วยแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Sidus Link ครับ ผมสามารถควบคุมไฟหน้านะครับ ไฟหลอดนะครับ หรือจะเป็นไฟดวง บี เจ็ด ซี ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมเชื่อมตัว Amaran T two C ตัวนี้ไว้นะครับ กับแอปพลิเคชัน ผมจะเปลี่ยนไฟเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ อย่างที่เราต้องการได้เลย หมุนตามวงล้อสีเลยเพื่อนๆ แบบนี้เลยครับ หรือผมจะเลือก picker ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกคือยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมจะเลือก picker สี picker เป็นสีแดงนี้แล้วกันครับ นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้เลย ซึ่งการทำงานทั้งหมดนะครับ ผมสามารถคุมไฟทั้งหมดในนี้ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวได้เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูทีละดวงทีละดวงนะครับ เริ่มไปก่อนนะครับ ผมปิดเจ้าตัวดวงนี้ก่อน Amaran T two C นะครับ ผมปิดการทำงานเขาไปก่อนเลยนะครับ ปิดไปแล้วนะครับ ต่อมาผมจะไปปิดตัวด้านหลังผมตัว T สี่ C นะครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะไปปิดตัวไฟที่อยู่ด้านนอกนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดให้ดูเพื่อนๆ ผมปิดไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อมาผมจะปิดไฟดวงหน้าของผมดวงนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค ปิดเลยครับปึ๊บ แล้วเดี๋ยวผมเริ่มเปิดใหม่นะครับ ทีนี้ผมจะเปิดจากดวงเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ สมมุติว่าผมต้องทำงานจริง ผมจะเปิดจากดวงเล็กๆดวงนี้ ผมจะสามารถย้อมสีได้ตามที่เราต้องการเลย ตัวอย่างเช่นนะครับ ด้านหลังผมอยากให้มันเป็นสีแดงมากๆ ผมแกล้งหันไฟไปด้านหลังเลย ผมเปิดเนี่ย มันแดงหมดเลยเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้อยู่ที่เราเลยนะครับ ผมลองปรับหรี่ลงมานะครับ เหมือนเดิมสักประมาณ แค่นี้แล้วกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมลองเอาไว้แบบนี้ โอเค ต่อมาผมลองเปิดตัวอื่นนะครับ อ่า โอเค ไฟด้านหลังผมนะครับ ผมเปิดไว้เลยนี่เลยนะครับ แล้วก็ไฟดวงนอกนะครับเพื่อนๆ อ่า โอเคครับ แล้วก็ไฟดวงหน้าครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้เลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยละ ทั้งหมดนะครับ ผมควบคุมไฟทั้งหมดทุกดวงผ่านนี่เลยครับผม ตัวมือถือเพียงเครื่องเดียวด้วยแอปพลิเคชันของ Sidus Link นะครับ โหลดได้ฟรีนะครับ แอปพลิเคชันนี้ควบคุมไฟทุกตัวของ Aputure ได้เกือบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันสะดวกมากๆในการทำงานครับเพื่อนๆ อยู่คนเดียวก็จัดไฟได้ อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัว Amaran T สอง C และตัว T สี่ C เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับ Filmmaker แล้วก็ Content Creator จริงๆครับในการทำงาน เพื่อนๆลองหาดูได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ห้า ข้อที่ผมบอกไปแล้วว่ามันเหมาะกับ Filmmaker จริงๆ หรือว่า Content Creator มากๆนะครับ เพราะว่า มันให้มาครบหมดแล้วอะทั้งกระเป๋า ทั้งสายชาร์จ ทั้งตัวแบตเตอรี่ และเป็นด้ามจับได้ด้วยนะครับ เราสามารถใช้งานได้เลยเนาะ และที่สำคัญมันยังควบคุมทุกอย่าง ผ่านแอปพลิเคชันด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว ง่ายมากๆในการทำงานนะครับเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนใจตัวไฟ Aputure นะครับหรือ Amaran นะครับติดต่อมาได้เลยครับที่บริษัท Camera Maker นะครับหรือจะเข้ามาลองไฟเลยได้เลยนะครับซึ่งเรามีให้ลองเกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆครับก็สนใจติดต่อหรือแอดไลน์สอบถามกันมาได้เลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท Camera Maker ครับเพื่อนเพื่อนมาได้เลยครับเพื่อนๆส่วนวิดีโอนี้นะครับถ้าใครถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับหรือกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อเรามีวิดีโอใหม่ๆนะครับมาแนะนำกันเพื่อนๆจะได้ติดตามกันได้ถูกต้องนะครับขอบคุณมากครับ